คนดูแกรู้ไหมพ่อฉันน่ะเป็นคนที่กลัวสัตว์เลื้อยคลานมากโดยเฉพาะเจ้านี่ จิ้งจก เรามาลองดูกันฉันโยนจิ้งจกใส่พ่อพ่อจะเป็นยังไง
กูผิดอะไรเนี่ย
เต็มคาราเบล
อ๋อ แล้วมาทำผมทำไมเนี่ย
เนี่ยแล้วเนี่ยจิ้งจกของใครเนี่ย
หนูเองเหรอพ่อ เนี่ยมันแค่จิ้งจกปลอมไม่จะกลัวอะไรเรานี่นี่นี่
เฮ้ยจิ้งจกจริงจิ้งจกปลอมอ่ะเดี๋ยวกวนมันเว้ย
เฮ้ยพ่อจิ้งจกหนูหายไปไหนแล้วเนี่ยโอ้โห
หายไปไหนก็ช่างแกเลย ต่อไปนะแกอย่าเอาอะไรมาเล่นแบบนี้นะ ไปเลย
แล้วฉันเกี่ยวอะไรด้วยเนี่ย
จิ้งจกอยู่ไหนเนี่ย อุ้ย เจอแล้ว
เจ็บอ่ะ
ซ่อนไม่เกิน
โอ้ย โอ้ยฉันกินต่อดีกว่า หิวอ่ะ
เฮ้ยไอ้อัน จะเป็นไรไอ้อัน จะเป็นไรอ่ะ ติดคอเหรอ ว้าว จิ้งจกฉันเดี๋ยวจิ้งจกฉันคืนมานะเว้ย ออกมา ไม่ออกว่ะ เฮ้ย หาออกมาแล้ว อันฉันขอโทษด้วย ออกมาแล้ว จิ้งจกของฉัน ไปล้างเนื้อล้างตัวกันนะ